สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาต่อท่อสายน้ำพุงกันนะคะ อันนี้นะคะก่อนต่อเดี๋ยวก็จะทำร่องปลูกพริกก่อนเนาะจะใช้คนลากไปนะคะ เพื่อทดสอบว่าจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนก็ดูจากการลากนี่แหละค่ะ ใช่ไหมบี
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้นะคะ แล้วก็มีพี่ๆหลายคนต้องสงสัยแน่นอนว่าแต่งเดือนไหนนะคะ แต่งเดือนพฤศจิกายนนะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็รอเวลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะหาเงินไปเรื่อยๆมันรถขายโอ่งจ้านี่นะคะ แฟนก็เอามาต่อเนาะ เพราะว่าเอ่อ ให้กลับมาอยู่บ้านช่วยกันทำงานนะคะ เพราะว่าบางทีก็พ่อนางก็แม่นางก็เริ่มแก่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องหาตัวช่วยเนาะ ถ้าเกิดเราไม่หาตัวช่วย เราทำคนเดียวมันก็ไม่ไหวค่ะ เพราะว่ามันเหนื่อยค่าใช้จ่ายเราเยอะนะคะ ไม่ใช่ว่านอนอยู่เฉยๆเราอยากมีตังค์มันก็ไม่มีค่ะ นอกจากนอนฝันเอานะคะ แต่ว่าการดำรงชีวิตอยู่ก็ต้องใช้เงินนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องหาคนมาช่วยในการที่จะทำงานค่ะ เสร็จแล้วแฟนนางก็บอกว่านั่งอยู่เลยบีนั่งเฉยๆเขาลมไป แต่นั่งไม่เขานะคะนางก็มานั่งให้กำลังใจนะคะ แฟนก็ต่อเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็เปิดน้ำใส่ชุ่มๆนะคะ แล้วก็จะลงปลูกพริกค่ะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะคะอ่าท่อสายน้ำพุงนี่ ราคามวนละ สามร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะ ซื้ออยู่โกลบอลเฮานะคะ แฟนบอกว่าอยู่เฉยๆไม่เป็นค่ะ ทำดามมีดโกนนะคะ อันนี้ก็ไปหาไม้มาทำดามค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้เผาถ่านนะคะ มันไหม้ไม่หมดนะคะ ก็เลยเอามาทำจ้า นี่นะคะ ความสุขของเขาก็อยู่เฉยๆไม่เป็น หัวจะปวดจริงๆเลยคนนี้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่แรกก็ไปต่อท่อน้ำแตกนะคะ เพราะว่าท่อที่ใส่น้ำเขาเรียกอะไรนะ เหมือนท่อน้ำข้าวโพดอะมันแตกแฟนก็ไปต่อให้นะคะ ที่เห็นปาดท่อเมื่อกี้เนาะ อันนี้แม่ก็ให้ใช้มาไล่ควายจ้า เพราะว่าควายออกคอกค่ะพี่ๆคะแม่ก็ทดสอบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ นี่จ้า แล้วก็มีคนหลายคนถามว่าแฟนกลับมานานยังนะคะ ก็ยังไม่นานค่ะ วันต่อมานะคะ พวกเราก็มาขนฟางกันค่ะพี่ๆทุกคนค่ะนั่นก็ขับพวกโลเลื่อนให้นะคะ พ่อกับแฟนก็เป็นคนขนจ้า แฟนก็เป็นคนยกขึ้นรถนะคะ ส่วนพ่อก็เลี้ยงอยู่บนรถนะคะ เราก็ช่วยจับนิดนึงนะคะ แล้วที่นี่แฟนก็ขับรถกลับบ้านนะคะ พ่อก็อัดต่อค่ะ เป็นธุรกิจครอบครัวค่ะ ช่วยกันทำมาหากิน ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
<laughs> นี่ค่ะ แล้วก็เสียงเซ็กๆนะคะ นี่พ่อก็ จัดเรียงแบบนี้นะจ้า หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขนกลับบ้านกันค่ะ พี่ๆทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ประมาณสองร้อยก้อนได้นะคะ อัดอย่างสูง
ว่า
เป็นยังไงวันแรก แม่ใช้งานหนักไหม
ไม่หนักครับ สบายครับ
ก่อนบิน ก่อนบินก็ไม่ได้ขนาดนี้นะ แต่พอกลับมา ทำไมเป็นแบบนี้
ฮะ
ทำไมเป็นแบบนี้
อืม
เออ อีกสามวันขนของกลับบ้านไหม
ไม่
อ๋ออยู่เลย
ไม่กลับ อยู่เลย
อ๋อเขาแต่งเดือนไหน
แต่งพฤศจิกาครับ
โอเค ดังนั้นไม่ได้แต่งเร็วๆนะคะ ขอเวลาหาเงินก่อนใช่ไหม
ขอเวลาหาตังค์ก่อนครับ
พี่พี่ เอฟ ซี ช่วย
ช่วยติดตาม
ผมหน่อยครับ
ผมหน่อยครับ
อันนี้ อันนี้ถ่ายคลิปไม่ได้หาคอนเทนต์หรือแบบยอดวิวนะคะ เพราะว่าปกติก็ถ่ายลงเรื่อยเปื่อยอยู่แล้วจ้ะใช่ไหม
ใช่ครับ
หมายถึงเขาอะไม่ใช่พี่หรอก